บิ๊กเสือ สำริดธนการจนะสุด บิ๊กบอสชาวไทยของออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกลีกวันอังกฤษ ตกเป็นข่าวเตรียมพูดคุยกับบิ๊กต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เพื่อขอยืมธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หลังจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ทีมเพิ่งคว้าตัวเบนจามินเจมส์เดวิดแข่งดีกรีช้างศึก ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี มาจากฟูแล่ม ล่าสุดก็เตรียมที่จะดึงอีกหนึ่งแข้งไทยมาร่วมทีมด้วย ทั้งนี้บิ๊กเสือสำริดธนการจนะสุดออกมากล่าวว่า ในตลาดซื้อขายรอบหน้าตนมีความคิดที่จะคุยกับอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ เพื่อถามถึงความเป็นไปได้ในการที่จะยืมตัวกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ดาวรุ่งทีมชาติไทยของจิ้งจอกสยาม มาเล่นให้กับออกฟอร์ดในลีกวัน แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอความเห็นจากกุนซือคาร์โรบินสันด้วยว่าต้องการนักเตะในตำแหน่งนี้มาเสริมทีมหรือไม่ รวมความเป็นที่สุดในตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มต้นกันด้วยลีกลูกหนังที่มีการลงทุนคว้าผู้เล่นหน้าใหม่เสริมทัพมากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะรอบแรกในฤดูกาลนี้นั่นก็คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทั้ง ยี่สิบ สโมสรในลีกผู้ดีมีการจ่ายเงินรวมกันกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ โดยมากกว่ากัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่ตามมาเป็นอันดับสอง จากการใช้เงินช้อปปิ้ง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านยูโรอยู่เกือบ สาม เท่าตัวเลยด้วยซ้ำ อันดับสาม เป็นบุนเดสลีกาเยอรมันที่ใช้จ่ายไปทั้งหมด สี่ร้อยสิบหก ล้านยูโร ส่วนทีมลูกหนังที่มีการจ่ายเงินซื้อผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพมากที่สุดนั่นก็คืออาร์เซนอล พวกเขาจ่ายเงินซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพมากถึง หก ราย ได้แก่นูโน่ ตาวาเรส ย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัว แปด ล้านปอนด์ อัลเบิร์ต โลคองกาย้ายมาจากอันเดอร์เลช สิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ เบนไวท์ย้ายมาจากไบรตัน ห้าสิบ ล้านปอนด์ มาร์ตินโอเดกาดย้ายมาจากเรอัลมาดริด สามสิบ ล้านปอนด์ อารอนแรมเดลย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ปิดท้ายด้วยทาเคฮิโร่โทมิยาสุย้ายมาจากโบโลญญาด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เท่ากับว่าอาร์เซนอลจ่ายเงินช้อปปิ้งในตลาดซื้อขายรอบแรกมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านปอนด์เลยทีเดียว อันดับสองคือแมนยูไนเต็ดจากการดึงผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพทั้งหมด สี่ คน แต่ในรายของทอมฮีตันได้มาแบบฟรีๆ หลังจากหมดสัญญากับแอสตันวิลล่านั่นเอง โดยมีการจ่ายเงินซื้อเข้ามาทั้งหมด สาม คนได้แก่เจดอนซานโชจากดอร์ทมุนด์ เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ ลาเฟียวารานย้ายจากเรอัลมาดริด สามสิบหก ล้านปอนด์ คริสเตียโนโรนัลโดย้ายจากยูเวนตุสด้วยค่าตัว สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ รวมตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในตลาดซื้อขายรอบแรกเป็นของแจ็ค กรีลิช โดยแมนซิตี้ลงทุนคว้ามาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวแพงที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว ส่วนในรายของโรเมลูลูกากูตามมาเป็นอันดับสองของเชลซีที่ดึงตัวกลับมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวสถิติแพงสุดของสโมสร เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ขณะที่อันดับสามเป็นของเจดอนซานโช โดยแมนยูลงทุนคว้ามาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสองจุดสาม ล้านปอนด์ ด้านทีมลูกหนังที่รับเงินจากการขายนักเตะมากที่สุดเป็นของอินเตอร์มิลาน รับทรัพย์จากการขายผู้เล่นเป็นกอบเป็นกำสี่คนไล่ตั้งแต่ลูกากูขายให้ถูก ลูกากู ขายให้เชลซีด้วยค่าตัว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ อาชรัฟ ฮาคิมี ขายให้กับแปแชร์ ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ มาเตโอ โปลิตาโน ขายให้กับนาโปลี สิบเจ็ด ล้านปอนด์ อันโตนิโอ คันเดวา ขายให้กับซามโดเรีย สองจุดสองห้า ล้านปอนด์ นั่นเท่ากับว่าอินเตอร์มิลานมียอดรายรับจากการขายนักเตะมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ อันดับสองก็คือเชลซี จากการขายนักเตะได้ถึง แปด ราย โดยเฉพาะทามี่ อับราฮัม ขายให้กับโรม่า สามสิบสี่ ล้านปอนด์ เคิร์ตซูม่า ขายให้กับเวสต์แฮม สามสิบ ล้านปอนด์ ฟิกาโย โทโมรี ขายให้กับเอซีมิลาน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ มาร์กูฮี ขายให้กับคริสตัลพาเลซ ยี่สิบ ล้านปอนด์ รับทรัพย์ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ ปิดท้ายกันด้วยทีมลูกหนังที่มีการคว้าผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพได้แบบฮือฮามากที่สุด ต้องยกให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง เพราะสามารถดึงสี่ดาวเตะระดับโลกอย่างเซอร์คิโอ รามอสจากเรอัลมาดริด จอร์จิโย ไวนัลดุมจากลิเวอร์พูล จานลุจิ โดนารุม่าจากเอซีมิลาน และเลโอเนลเมสซี่จากบาร์เซโลนาเข้ามาร่วมทีมได้แบบไม่ต้องเสียเงินแม้แต่คนเดียว เพราะทั้งสี่รายดังกล่าวหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมเมื่อช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมา จึงสามารถย้ายทีมแบบฟรีๆได้ทั้งหมด